อันนี้ก็ห้างอีกห้างหนึ่งนะครับ เป็นห้าง อันนี้ก็ที่ลงสถานีรถไฟฟ้า เหลากี โอเค สวัสดีครับ วันนี้เราพามาที่เฉินเจิ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาที่ Window of the World นะฮะ เป็น เขาเรียกอะไรนะ ศูนย์รวมของชาติต่างๆนะอยู่ฝั่งนู้นนะฮะเดี๋ยวเราจะข้ามไป อันนี้ก็เป็นห้าง อยู่ห้างหนึ่งนะครับอยู่ตรงข้าม เดิมทีสมัยก่อนนี้ก็เรียกห้างเมืองมา ตอนนี้เป็นห้างอะไรก็ไม่รู้ใหญ่โตมโหฬาร อ่าฮอลิเดย์พลาซ่านะ ฮอลิเดย์พลาซ่า อันนี้ก็เป็นบริเวณลาน นะฮะมีเจ้าหน้าที่ เราก็มาเดินดูที่นี่เวลาเดินต้องระวังไอ้พวก มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับมันขับ คือฟุตบาทฟุตบาท
请将车辆停放到指定区域。此处禁止停放车辆，请将车辆停放到指定区域。
อันนี้รูปอะไรเอ่ย
此处禁止停放车辆，请将车辆停放到指定区域。
ไม่รู้รูปอะไร
此处禁止停放车辆，请将车辆停放到指定区域。此处禁止停放车辆，请将车辆停放到
อันนี้คือว่ารูปอะไร
此处禁止停放车辆，
ไม่รู้รูปอะไร
请将车辆停放到指定区域。此处禁止停放车辆，请将车辆停放到指定区域。
อันนี้หอไอเฟลเลยนะเนี่ย
此处禁止停放车辆，请将
เราก็แนะนำนะครับ เฉินเจิ้นมีที่เที่ยวนะครับ ศูนย์วัฒนธรรม Window of the World แล้วก็ช้อปปิ้งช็อปอะไรก็เยอะแยะ สวนลิ้นจี่ของเติ้งเสี่ยวผิง ก็น่าดูนะฮะ แต่ผมไม่ได้มาเนี่ยประมาณสิบห้าห้าปี ทุกสิ่งทุกอย่างก็เปลี่ยนแปลงไปความเจริญมากขึ้นดีขึ้น นะครับ เดินทางสะดวกขึ้นเพราะมีรถไฟฟ้าใต้ดินเยอะ เราจะไปไหนมาไหนรถไฟฟ้าใต้ดินมีทั้งรถบัสรถ เยอะเลยครับรถประจำทาง เดี๋ยวเรารู้ชื่อเราก็ไปได้ แต่ถ้าเรานั่งรถไฟฟ้าใต้ดิน แต่เราไม่เห็นเมืองนะฮะ ถ้าเราอยากเห็นเมืองผมแนะนำนะครับ จากลง นั่งสายหนึ่งมา ที่ Window of the World ก็น่าจะได้นะถ้าผมจำไม่ผิดนะ ถ้าผิดก็ต้องขออภัยด้วย เดิมทีตรงนี้ เป็น ห้าง เวอร์มา แต่ปัจจุบันนี้เป็น Holiday Plaza นะฮะ เป็นลานกว้างเหมือนสยามบ้านเรา โอเคครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูใน Windows ดูนะว่ามีอะไรบ้าง ครับ อันนี้เราก็ มาที่บริเวณหน้า Window of the World นะครับที่เฉินเจิ้น อันนี้เราก็ตีตั๋วเข้าไปนะครับ subway เนี่ย อันนี้ก็ ด้านหน้าที่จะเข้านะครับมีน้ำพุ
证明我来过。
สวยนะฮะ อันนี้เพื่อนๆเป็นไงครับ มาเที่ยวกับ JR ชวนกินชวนเที่ยวนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีเวลาก็ลองมาเที่ยวดูนะมาชาร์จแบตเตอรี่ มาหาความสุข เราทำงานเหนื่อยๆแต่ช่วงนี้เป็นช่วง ฤดูฝนนะฮะเข้าเดือนพฤษภาคม วันนี้วันที่สามสิบนะฮะเดือน เมษายนเราหนีร้อนครับ มาที่ฮ่องกง แล้วเข้ามาเฉินเจิ้นนะครับ เฉินเจิ้นนี่เราอยู่หกวันนะฮ่องกงเราอยู่สองวัน เดี๋ยวเราจะไปมาเก๊าในวันที่สามเพื่อจะขึ้นบินของ สายการบิน ไลออนแอร์นะครับซึ่งตั๋วของไลออนแอร์เนี่ยสงสัยเขาเพิ่งเปิดนะฮะสองพันกว่าบาทนั่นเองนะฮะจากกรุงเทพมา แต่ขามานี่ผมมาด้วยสายการบินของ สิงคโปร์เอ่อ ฮ่องกงแอร์ไลน์นะครับ ออกมาตอนตีสี่ ก็ เครื่องใหญ่นะ ก็สะดวกสบายแต่มาแล้วเจอ มรสุมและ มรสุมลง หกวันนี้มีแต่ฝนตกฟ้าท้องท้องฟ้าครึ้มไปหมดเลย แล้วก็ตกนะฮะมืดแล้วนี่มาอีกแล้วมืดอีกแล้ว นะช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูฝนแล้ว นะพรุ่งนี้ก็เป็นวันแรงงานคนจีนก็จะจับออกมา เที่ยวเตะกัน